ว่าเรามากินนู่นอยู่นี่เลย กินไอ้นี่
เออ ลิงเนี่ยว่า
นี่ก็เรื่องเดี๋ยววันนี้
นู่นนั่น
หยิบมาแกดิ เนี่ย ตัดไม้เลยนี่ หัวนี่เอาไม่ออก เอาไม่ทัน นี่กลอย
นั่นยังไม่ติดดอกไม้
นี่มันไม่กันได้เลยทีนี้ เออ เห็นไหม อ๋อ อันนี้ต้องใจมัน กลอยมันเป็น บ้านผมก็เรียกเป็นยาน แต่ถ้าภาษากลางก็เรียกเป็นเถา มันเป็นยาน ถึงอันนี้มันเป็นหัวอยู่ที่ดิน ใบมันเป็น ขึ้นเป็นกอเป็นปล้อง มันเป็นสามหมาม ใบมันเป็นออก มันออกสามแฉก แต่มันเขาเอาหัวมัน หัวมันอยู่ที่ดิน หัวมันถ้าพูดภาษาใต้ก็เรียกเป็นไข่ มันเป็นหัว มันกองอยู่ที่ดิน แต่พอขุดมาถึงมันแตกเป็น มันแยกออกเป็นหัวเล็กๆ ได้ ส่วนใหญ่มันอยู่บนเขา คือเป็นภูเขา เป็นภูเขา เป็นหิน เป็นดินอยู่ว่างๆ หินมันนั่น มันจะอยู่ที่มันชอบอยู่
หัวมันเปอยู่วางหินนี่ โอ้โห หัวนี้ โอ้ เต่าเอ้ย 3-4 โล เนี่ย ที่นี่คือเขาจีน เขาพญาโฮง คลองทรายขาวนี่นะ ตำบลคลองทรายขาว อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงนี่ พอได้เอาที่เขาจีนนี่ ก็หาช่วง ไปหาช่วงมกรา กุมภา มีนา 3 เดือนนี้แหละ ที่เอามาทำกินนั้น หลังจากนั้นมันขึ้นยอด พอขึ้นยอดมันเมา พอพ้นจากนั้นมันขึ้นยอดอ่อน กินไม่ได้ ทำไม่ได้ ติดดอกไม้มันใครขึ้นอยู่ นี่วันมันดิดนี่ หัวมัน
ดึงไว้ ดึงไว้ เอา
เส้น
เดี๋ยวรอบนึง
ก็มึงเอาลงมาทางใต้นี่ไม่ใช่เหรอ นี่อยู่ตรงนี้อันนี้
เอามาตึงก็ไปล้าง ฉีดน้ำล้างให้มันสะอาดก่อน ถึงเอาไปลิด ลิดให้หมดอะไร หมดเปลือกอะไร เปลือกไอ้นั่นนะ ลิดให้หมดเลย ที่ตุ่มตาดำๆ ก็เอาออกให้หมด พอลิดเสร็จก็เอาไปล้างเลย ล้างอีกที ล้างให้ที่สกปรกมันออกเสีย ถึงอันนี้ก็เอาไปตั้งใส่ในตะกร้าให้มันเด็ดน้ำ เด็ดน้ำเสร็จก็พาไปหั่นให้มันเป็นชิ้นบางๆ เล็กๆ หั่นใส่ในน้ำที่เราดองไว้แล้ว นั่นเป็นน้ำส้มที่ว่าดองไว้แล้ว ถึงอันนี้พอเสร็จแล้วก็ดองไว้สักประมาณ 3 คืน 4 คืน ถึงอันนี้ก็เอายกไปแล้วเอาไปแช่น้ำอีกทีในคลองที่น้ำไหลๆ ไปคน แช่ประมาณ 1 คืน คนประมาณ 2 ชั่วโมงคนที คนให้น้ำมันออก ให้น้ำที่น้ำส้มออก น้ำสีขาวๆ ออกให้หมด ให้เป็นน้ำเป็นเกลี้ยงแวว ถึงอันนี้ยกลบขึ้นมา เอามาตั้งให้เด็ดน้ำ ใส่ตะกร้าแล้วล้างละน้ำให้มันสะอาด ล้างอีกทีแล้วก็เอามาปั่น ปั่นให้น้ำเด็ด ได้แล้ว กลอยสองปั่น กลอยทำไปได้ แต่มันเอาไปนึ่งกันเลย นึ่งกินกับเหนียวกันเลย ก็เอาไปคั่วก็ได้ เรากินกลอยแทนข้าวแล้วคนสมัยก่อนนั้น อีกใจอีนึ่งกินกับเหนียวก็แช่เหนียวไว้ก่อนแล้ว ตอนนั้นแช่เหนียวไว้แล้ว ถึงอันนี้ก็เอามา เอากลอยเอามาใส่เขากับเหนียว ใส่รังกลึงเขา ถึงพาไปนึ่ง นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จเอาพร้าวมา พร้าวที่เตรียมไว้ขูดไว้แล้ว ซาวเกลือเขา ซาว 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 เอากลอยอันแล้วมาซาวกับพร้าวแล้วก็กินเลย ตักพร้าวแล้วซาวลงไป